18บุปดภมิหานภาวนาเมตตาใหญ่เอวเมีสุตังเอกังสมยงผคกวะสาวาติยังวิหาราติเชตวะเนอนาทพินทิกัสสะอารามีตัตระโคผคกวะพิกุอามันเตสีพิกาวติพระทันเตติเตภิกุกัควตโตปัจจัสมุขสุคผกวะอิตาทัโจาเมตตาญาพิกเวเจตยมุติยาอาเสวิตายาพาวิตายาพาหุริกตายา Yani kata ya watu kata ya anu cita ya pari cita ya susama rata ya eka rasa ni sa pati kang kata mi eka rasa sukang su pati sukang pati pucati NAPA pa pa kang su pinang pasati. manusa nang piyo ho ti manusa nang piyo ho ti te wata rakan sa aki wa bisa wa sa tang wa ti wa tang sama muka pasi ho karang มุตาริงอปาติวิชันโตภาหมาโรกุปะโคห์ทีเมตายภิกเวเจตุเอมุติยะอาศวิตายาภาวิตายาภาหุลิกตายะยานิกตายาวัตถุกตายะอนุทิตายะปาริทิตายะสุสัมมาระฆายะอิเมกะกัสสานิสังสารปิติกขาที่อนุทิซอภะรนาเมตตาเจตุเอมุติอธิโอทิซอภรณามตตาเจตุเอมุติอธิติซอภรนาเมตตาเจตุเอมุติกติหักการิอนุทิซอภะนาเมตตาเจตุเอมุติ कातिहा करफलनायति कातिहाँ कर साय मोति पंचहानोठि स्वप्लना चे त्वै मोतीहाठि स्वप्लनायति कसहा कर साहे ताचे त्वय मोते कथा मेहि पंचहाँ करही अनुठि स्वप्ल नामे ताय मोते सफे सता वेरा फया पचा नि का सुखी अतन परिहारन तो सफे पना वेरा फया पचा नि का सुखी अतन परिहारन तो सफे पुता वेरा फया पचा नि का सुखी अतन परिहारन तो सफे पुखरा वेरा फया पचा का सुखी अतन परिहारन तो सफे अत भव फरिया पना वेरा फया पचा का सुखी अतन परिहारन तो ते इमे ही सत เมหิปัญจหะกเรหิอนุทิโสภะนาเมตตาเจโตมุติการเมหิสตาหะกเรหิโอทิโสภะนาเมตตาเจโตมุติสเพอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขิยตานังปนิหารันโตสเพปริซาเวลาพยาปชานิคาสุขิยตานังปนิหารันโตสเพอริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิยตานังปนิหารันโตสภพอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิยตานังปนิหารันโต สัพเพเทวาเวลาพยาปชะนิคาสุขียตนาปัญหารันตุสัพเพมนุสาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนาปัญหารันตุสัพเพวินิปริกาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนาปนิหารันตุเตอิเมหิสตหะการหิโอทิโสพลนาเมตตาเจโตมุติกาตาเมหิทัสสะหะการหิทิสาพลนะเมตตาเจโตมุติ

สัตตาเวลาอภิ ਆ ปจานิฆาสุขียาตานังปัญหารันโตสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสซายาสัตตาเวลาอภิ ਆ ปจานิฆาสุขียาตานังปัญหารันโตสัพเพอุตรายาอนุทิสซายาสัตตาเวลาอภิ ਆ ปจานิฆาสุขียาตานังปัญหารันโตสัพเพทักขีนายาอนุทิสซายาสัตตาเวลาอภิ ਆ ปจานิฆาสุขียาตานังปัญหารันโต

สัพเพอุตารายะนิสสยโพตะเวลาภะจะนีคะสุขิอัตตานังปะริหาตัญจะสัพเพรักขีนะยะทิสสยโพตะเวลาภะจะนีคะสุขิอัตตานังปะริหาตัญจะสัพเพปุริติมายะอนุทิสสยโพตะเวลาภะจะนีคะสุขิอัตตานังปะริหาตัญจะสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสสยโพตะเวลาภะจะนีคะสุขิอัตตานังปะริหาตัญจะ

කලාලා ဖ ච ලාලා ဖ ပචනකා සක ත ස ရစ ක ဖ ပචන ක තන သစ කာලා. อภพยาปัญญานิคาสุขีอัตโนมปริหารันตุสพเพวรติมายานุทิสายยปุคลาเวลาภพยาปัญญานิคาสุขีอัตโนมปริหารันตุสพเพปัจฉิมาญานุทิสายยปุคลาเวลาภพยาปัญญานิคาสุขีอัตโนมปริหารันตุสอุตรายานุทิสายยปุคลาเวลาภพยาปัญญานิคาสุขีอัตโนมปริหารันตุสพทักขินายานุทิสายยปุคลาเวลาภพยาปัญญานิคาสุขีอัตโนมปริหารันตุ สัพเพหิติมายาติสายาปุขลาเวลาพยาปัญญานิคัสุขีอัตตาปัญหาดันตัวสัพเพปังใหมายาติสายาปุขลาเวลาพยาปัญญานิคัสุขีอัตตาปัญหาดันตัวสัพเพปรติมายาติสายาอัตตาภาวะปัญญาปนาเวลาพยาปัญญานิคัสุขีอัตตาปัญหาดันตัวสัพเพปัจฉิมายาติสายา อัตตภาวปริหานาเวลาภยปจฉานิคาสุขีอัตตานํปริหานันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะอัตตภาวปริยัปปนาเวลาภยปจฉานิคาสุขีอัตตานํปริหานันตุสัพเพทักขิณายะทิสายะอัตตภาวปริยัปปนาเวลาภยปจฉานิคาสุขีอัตตานํปริหานันตุสัพเพวัตติมายานุติสายะอัตตภาวปริยัปปนาเวลาภยปจฉานิคาสุขีอัตตานํปริหานันตุสัพเพปัจฉิเมยะอนุติสายะ อัตตาภาวะปริยาปนาเวลาภรยาปัญญาคาสุขียัตานังปริยาดันตุสเพอุตาลยานุทิสายาอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัญญาค่าสุขียัตานังปริยาดันตุสเพหิตินายานุทิสซาญายอัตตาภาวะปริยาปนาเวลา ma ha naला ला ha ला su hauta ला อวาพยาปรชานิคาสุคิยะตานังปนิหารันตุสัพภาักิณายอาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปรชานิคาสุคิยะตานังปนิหารันตุสัพภากุระติมายานุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปรชานิคาสุคิยะตานังปนิหารันตุสัพภปัจฉิมายานุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปรชานิคาสุคิยะตานังปนิหารันตุ สัพพะอุตตารายะอนุทิสสะยะอิถิโยเวราภะจันนีคะสุเกอัตตานังปะริหานันตุสัพภาธัมมะยะอนุทิสสะยะอิถิโยเวราภะจันนีคะสุเกอัตตานังปะริหานันตุสัพภาเหตุติมะยะทิสสะยะอิถิโยเวราภะจันนีคะสุเกอัตตานังปะริหานันตุสัพภาอุปะริมายะทิสสะยะอิถิโยเวราภะจันนีคะสุเกอัตตานังปะริหานันตุสัพเพปะฏิมายะทิสสะยะปริสาเวลา अभिया पच्छा निखी प्रिहारन तू सफे माय रिशाया खा सुखी सफे उतारा यीसावेला भ्या पच्छा निखी प्रिहारिशावे खा सुखी तना प्रिहार सफे व्रथिमाया नुरी सा पुड़ी सा अभया पचाने का सुखी अतः पर हल सफे पच्छिमा अनुरी साय पुरी सा वेलाभया पचाने का सुखी अतः पर हल उतारायानुरीषा पुरे सा वेलाभया पचाने का सुखी अतः पर हलन सफेदिनाय अनुरी साय पुरी सा वेलाभया पचाने का सुखी अतः पर हलन सफे हेतिमा साय पुरी सा वेलाभया पचा नि का सुखी अतः परलत सफे उपाली माय रिषा ปุริสาเวลาพยาปัสสานคาสุขีอัตตานังปัิหาดันตุสัพเพปุระถิมายาติสายาอริยาเวลาพยาปัสสานคาสุขีอัตตานังปัิหาดันตุสัพเพปัจฉิมายาติสายาอริยาเวลาพยาปัสสานคาสุขีอัตตานังปัิหาดันตุสัวสเปอุตตารายาติส่ายาอะริยาเวลาพยาปัญญานิคาสุขีอัตตานังปัิหาดันตุสัพเพทักขินายาติสายาอะริยาเวลา

อริยะเวลาพะยะปัจฉานิคะสุขิอัตตานังปะนิหะรันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะอริยะเวลาพะยะปัจฉานิคะสุขิอัตตานังปะนิหะรันตุสัพเพโอปะริมายะทิสายะอริยะเวลาพะยะปัจฉานิคะสุขิอัตตานังปะนิหะรันตุสัพเพวะทิมายะทิสายะอนริยะเวลาพะยะปัจฉานิคะสุขิอัตตานังปะนิหะรันตุสัพเพปะฏิมายะทิสายะอนริยะเวลาพะยะปัจฉานิคะสุขิอัตตานังปะนิหะรันตุสัพเพปะฏิมายะทิสายะอนริยะเวลาพะยะปัจฉานิคะสุขิอัตตานังปะนิหะรันตุ

อนารยาเวลาพระยาปัจญานิคาสุขีตานังปัิหารันตัวสเปัิตินายาอนุทิสัยะอนารยาเวลาพระยาปัจญานิคาสุขีตานังปัิหารันตัวสเพเหติมายาติสายะอนาิยาเวลาพยาปัจญานิคาสุขีตานังปนิหารันตัวสเปบัิมายาติสายะอนารยาเวลาพระยาปัจจานิคาสุขีตานังปัญหาลันตัวสเปอัติมายาติสัยา ठेवा वेलाभिया पचा का सुखी अतनमें हर सफे उतर यठि सा यठेवा वेला अभिया पचा का सुखी अतनम पर हर सफे थकिन यठिसा यठेवा वेलाभिया पचाने का सुखी अतन पर हर तो सफे व्रतिमाय अनुरी साढ़ेवा वेलाभिया पचा का सुखी अतनम पा हर तो सफे पचिमा अनुरी सा ठेवा वेलाभिया पचाने का सुखी अतन पा हर สัพเพโอตะลยานุริสายาเทวาเวลาพยาปชานียคาสุขิยตานำปริหารันตุสัพเพตะกินายานุติสายาเทวาเวลาพยาปชานีคาสุขิยะตานำปริหาดันตุสัพเพหิติมายาติสายาเทวาเวลาพยาปชานียคาสุขิยตานำปริหารันตุสัพเพปนิมายาทิสายาเทวาเวลา ภเพยาปัจจานิคาสุขีอัตานัปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาดิสาญามนุสซาเวลาภพยาปัจจานิคาสุขีอัตานัปนิหารันตุสัพเพอุตตรายาดิสาญามนุสซาเวลาภพยาปัจจานิคาสุขีอัตานัปนิหารันตุสัพเพดกินายาดิสาญามนุสซาเวลาภพยาปัจจานิคาสุขีอัตานัปนิหารันตุสัพเพวรติมายาณุติสาญามนุสซาเวลาอเพยาปัจจานิคาสุขีอัตานัปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาณุติสาญามนุสซาเวลา अभय पचा का सुखी अतरम फनी हड़न तो सफे उतरा या नुरीसा यमुनुषा का सुखी अतरम फनी हड़न तो सफे रखिना या नुरीसा यमुनुषा का सुखी अतरम फने हड़न तो सफे हेठी मा यदि सा का सुखी अतरम फनी हड़न तो सफे उबाली मा यदि सा का सुखी अतरम फनी සතේවුල තිම නිිසා යවිනිි පිකා වෙලාේ අපචානී කසුකි අතනම්පනි හඩන්තු සකේ ප්‍ර්‍රීම යරිිසා යවනිී පරිිකාවෙලා अभिया पचा सुखी हताम परिहारनो सफेद यविनी परिका वेलाभया पचा खा सुखी हताम करो सफे तकिन ये साविनी परिकावे भया पचा का सु सुखी हताम करिहाराय अनुसायाका वेलाभया पचा सुखी हताम करिहार फे मायानुसायाका वेलाभया पचा सुखी

meta te tohi mutisapphesan satanam pehana va chetava apirana ya kathatama chetava anukathaena santapa va chetava asantapaena pariyarthanam va chetava pariyarthane namhi sam va chetava vihesa ya saten satta venino hontuma venino sukino hontuma dukino sukita tata hontuma dukita tatime ki အတ္ထာဟကာရေဆမ္ဖေသတ္တမေတာယာတိမေတာတံဓမ္မံเจตယတိတိတ္တေတောသတ္တခိယပาทပရိယုဌာနေဟိ ము จတိသေ ము เตမေတာတတေတော ము တိตาတေမေတာเจတေတော ము တိမေတာဓမ္မဝိဟာရภาဝနာနိတိတာ